รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การรวมพลังกันทำอะไร สักอย่างหนึ่งจนสิ่งนั้นหรืองานนั้นประสบความสำเร็จนั่นเราเรียกว่าความสามัคคี ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทั้งหลาย ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ชมรายการอยู่เย็นเป็นสุข รายการอยู่เย็นเป็นสุขในวันนี้ อาตมาภาพพระมหาวิโรจน์ พุทธวีโร อาจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้รับอาราธนามาเป็นผู้บรรยายธรรมให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ ก็ขอเจริญในธรรมแด่ท่านผู้ชมทั้งหลาย สิ่งที่อาตมาภาพจะได้นำมาเสนอในวันนี้ หรือธรรมะดีๆที่อาตมาภาพจะได้นำเสนอในวันนี้ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับชมรับฟังกันในรายการ ก็จะเป็นเรื่องของความสามัคคี เรื่องของความสามัคคีที่อาตมาภาพจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของความสามัคคีคือพลัง ความสามัคคีคืออะไร ในนิยามของคำว่าสามัคคี ในทางโลกทั่วไปและก็ในทางธรรมเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ การรวมพลังกันทำอะไร สักอย่างหนึ่งกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยความสามัคคีจนสิ่งนั้นหรืองานนั้นประสบความสำเร็จนั่นเราเรียกว่าความสามัคคี ในเรื่องของความสามัคคีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ในทุกๆอาชีพในทุกๆ ในการศึกษาเล่าเรียนก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันนะ มีความสำคัญอย่างไร อาตมาภาพจะได้บรรยายขยายความต่อไป ในเรื่องของความสามัคคีนั้นเขาบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มีพลังแต่ถ้าเรารวมกันหลายๆคนแล้วทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย มันจะมีพลัง อาตมาภาพขอยกตัวอย่าง เรื่องหนึ่งก็แล้วกัน เขาบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เราเก่งเรามีความสามารถ งานที่เราทำหรือนักเรียนที่เรียนหนังสือเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคน แต่ว่าทำคนเดียวเนี่ย ถามว่าการเรียนหรือการงานนั้นจะสำเร็จลงได้ไหมก็ตอบว่าสำเร็จได้นะสำเร็จลงได้ ไม่มีปัญหานะถ้าเป็นคนเก่งแล้วก็คนดีเนี่ย ก็ทำได้นะในเรื่องของ การทำงานหรือการเรียนคนเดียวแต่ถามว่าการเรียนคนเดียวนั้นเก่งคนเดียวนั้น มันจะไม่มีพลังนะอย่างในเรื่องของการเรียนหรือการทำงานเนี่ย ไม่มีใครหรอกที่จะเรียนหนังสือในชั้นเรียนแล้ว มีตัวคนเดียวนะอย่างน้อยๆก็จะต้องมีครูบาอาจารย์ผู้สอนและครูบาอาจารย์ที่สอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องระดับประถมมัธยมหรืออุดมศึกษาหรือในหน่วยงานก็ตามนะการทำงานก็จะต้องมีหัวหน้างานมีลูกทีม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานคนเดียวหรือการเรียนหนังสือในห้องเรียนโดยที่เราไม่เกี่ยวข้องกับใครนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาดูนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะยกตัวอย่างให้เห็นว่า ในเรื่องของความสามัคคีนั้นสามัคคีอย่างไร เขาบอกว่าสามัคคีคือพลังทางกาย ความสามัคคีคือพลังทางกายนั้นเป็นอย่างไรความสามัคคีคือพลังทางกายนั้นก็คือ การที่เราร่วมแรงร่วมกาย ร่วมทำงานหรือร่วมเรียนหนังสือกับคนอื่นนั่นแหละเป็นเรื่องของการสามัคคีคือพลังทางกาย ทำอย่างไรละทางกายอย่างเช่นครูบาอาจารย์หรือนาย ถ้าเป็นในโรงเรียนครูมอบหมายงานให้ทำงานกลุ่มอย่างเนี้ย เราจะเอางานนั้นไปทำคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่เกิดความสามัคคีแล้วงานนั้นก็จะประสบความสำเร็จโดยที่เราคนเดียวรู้คนเดียวเพื่อนในกลุ่มก็จะไม่รู้ และงานที่ประสบ ความสำเร็จหรือการเรียนที่สำเร็จนั้นก็สำเร็จไปโดยที่ มันไม่เกิดพลังเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะ มีความสามัคคีรวมพลังทางกายเนี่ยก็คือจะต้องร่วมกัน ในเรื่องของการเรียนก็จะต้องช่วยกันถ้ามีรายงานก็จะต้องร่วมมือร่วมใจกันทำรายงานให้เกิดความสมบูรณ์ในรายงานนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่ หลังวัยเรียนแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำงานทำงานก็ต้องทำงานเป็นทีมนะ มันถึงจะประสบความสำเร็จถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยความสามัคคีไม่เกิดนะงานสำเร็จก็สำเร็จได้โดยเฉพาะตัวของเราโดยที่ทีมนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นี่แหละคือความสามัคคีรวมพลังทางกายอีกประเด็นหนึ่งก็คือความสามัคคีรวมพลังทางใจความสามัคคีรวมพลังทางใจนั้นเป็นอย่างไรก็คือความสามัคคีที่เรามีความตั้งมั่นตั้งใจที่จะทำงานนั้นๆร่วมกับผู้อื่นให้สำเร็จนะยกตัวอย่างเช่น ก็เรื่องการเรียนกับการทำงานนี่แหละจะเห็นได้ชัดนะก็อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งงานแล้วเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นหรือความสามัคคีคือพลังทางใจ เมื่อมีความสามัคคีคือพลังทางใจแล้วก็ดำเนินงานนั้นจนประสบความสำเร็จหรือเราโยงไปถึงในเรื่องของความสามัคคีคือพลังทางกายนั่นเองนะเมื่อมีใจพร้อมกายพร้อมแล้วร่วมกันทำความสามัคคีในเรื่องของงานเลยในเรื่องของการเรียนนะก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยดี เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นเนี่ย ถ้าเราจะเห็นได้แล้วเราว่าความสามัคคีมันคือพลังจริงๆนะเพราะมีความสามัคคีคือพลังทางกายและความสามัคคีคือพลังทางใจหรือทางจิตนั่นเอง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เป็นชาวไทยและเป็นชาวพุทธก็จะเห็นว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองและมีความสงบ อยู่เย็นกันมาโดยตลอด เป็นเพราะอะไรล่ะก็เป็นเพราะความสามัคคีของคนในชาติหรือเราเรียกว่า ชนชาติใดที่มีความสามัคคีประเทศนั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองและก็ มีการดำเนินงานในส่วนของข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีความสามัคคีนะประเทศก็จะเจริญรุ่งเรืองนะใน ด้านต่างๆไม่ว่าเป็นการศึกษาสังคม ในด้านของการศาสนาก็เหมือนกันนะเขาเรียกว่าความสามัคคีคือพลังสร้างชาตินั่นเองนี่คืออีกประเด็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะเห็นได้ว่า ในเรื่องของการที่เราเป็นคนที่สามัคคีกันเนี่ยความสามัคคีนั้น มีประโยชน์เป็นอย่างมาก มีประโยชน์อย่างไรนะยกตัวอย่างให้เห็นสัก 2-3 ประเด็นก็แล้วกัน ความสามัคคีเนี่ยเขาบอกว่ามีประโยชน์ก็เพราะว่า ทำให้คนที่ มีความสามัคคีเนี่ยรู้จักที่จะเสียสละส่วนตัวเพื่อที่จะทำประโยชน์ส่วนรวมนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าบางเรื่องบางประเด็นเนี่ยในการที่เราทำงาน ด้วยการร่วมมือหรือด้วยการที่เรามีความสามัคคีกัน หรือเป็นนักเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ ทำประโยชน์เพื่อสังคม หรือที่เราเรียกกันว่าคนที่ ทำประโยชน์โดยที่ไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตนนั่นเองเพราะฉะนั้นบางคนบางท่านเนี่ยในกลุ่มที่เราร่วมกันทำแล้วเนี่ย เราเป็นคนเก่งในเรื่องที่ได้รับมอบหมายมาแต่เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่เก่งนะหรือไม่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนั้นแต่เราเนี่ยเสียสละความเป็นผู้ที่เรารู้เนี่ยสั่งสอนคนที่ร่วมกิจกรรมหรือร่วมงานกับเราเนี่ยก็จะทำให้ คนที่ไม่รู้รู้นะแล้วก็การที่เราจะทำงานหรือกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จด้วยความที่เราเป็นผู้เสียสละนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสามัคคีคือพลังเนี่ยอย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวแล้วนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ ญาติโยมสาธุชนหรือชาวบ้านร้านตลาดทั้งหลายที่จะเป็นผู้ที่นำความสามัคคีไปใช้นั่นเอง เพื่อให้เกิดความชัดเจน ในเรื่องของความสามัคคีและการแตกสามัคคีเนี่ยอาตมาภาพจะยกนิทานธรรมบทในพระพุทธศาสนาขึ้นมาพูดและมากล่าวให้ญาติโยมสาธุชนได้ฟังสักเรื่องหนึ่งนะเพื่อที่จะยืนยันให้เห็นว่าความสามัคคีคือพลังสามารถสร้างชาติได้ และความแตกสามัคคีนั้นก็สามารถทำให้ ชาตินั้นไม่เจริญแล้วก็ล่มสลายไปได้นะ ในธรรมบทเนี่ยก็ในสมัย พระพุทธเจ้าหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประทับอยู่ที่พระเชตวันใน เมืองโกสัมพีนะ ก็มีพระภิกษุ สองกลุ่มนะอยู่ที่วัดโคสิตาราม พระภิกษุสองกลุ่มเนี่ยก็คือมีพระวินัยธรเป็นหัวหน้าหนึ่งกลุ่มแล้วก็มีพระ ธรรมกถึกเป็นหัวหน้าอีกหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มนี้เป็น กลุ่มที่มีลูกน้องประมาณ500คน ต่างคนก็ต่าง ปฏิบัติหน้าที่ของตนไปด้วยดีมาโดยตลอด อยู่มาวันหนึ่งนะพระธรรมกถึกเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็เหลือน้ำที่ชำระ สิ่งไม่สะอาดเหลือไว้ในภาชนะ เมื่อทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกจากห้องน้ำหรือสุขานั่นเองนะ พระภิกษุที่เป็นหัวหน้าพระวินัยธรก็ไปเข้าห้องน้ำต่อจากพระธรรมกถึก เมื่อเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นน้ำที่เหลืออยู่ใน ภาชนะที่ ใส่น้ำ ก็คิดว่าพระธรรมกถึกเนี้ยเป็นอาบัติโดยที่ไม่รู้ตัว ก็เข้าไปหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จก็ไปคุยกับพระธรรมกถึกว่า ท่านเป็นผู้ที่เข้าห้องน้ำไปแล้วเหลือน้ำทิ้งไว้ในภาชนะใช่ไหม เพราะว่าในเรื่องของการเข้าห้องน้ำเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้ว่า เข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยต้องใช้น้ำให้หมดในคราวนั้นทีเดียวไม่ให้เหลือน้ำไว้ ในภาชนะที่ใส่น้ำถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่ากลัวยุงหรือสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยจะไป ออกลูกหรือจะไปถ่ายไข่ไว้ในห้องน้ำแล้วก็จะเกิดมีสัตว์แล้วก็ใช้น้ำนั้นไปสัตว์นั้นตายก็จะเป็นอาบัติทุกกฎเพราะฉะนั้นพระวินัยธรก็ไปคุยกับพระธรรมกถึกว่าท่านเป็นอาบัติแล้วเนี่ยท่านรู้ตัวไหม พระธรรมกถึกก็บอกว่าในข้อนี้กับผมไม่รู้นะ พระวินัยธรก็บอกว่าถ้าท่านไม่รู้มันก็น่าจะยกเว้นในเรื่องของการไม่ต้องอาบัติไปเพราะฉะนั้นพระธรรมกถึกฟังแล้วว่าพระวินัยธรบอกว่า มันไม่เป็นอาบัติเนาะก็ไม่ได้ปรงอาบัติ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ พระวินัยธรเนี่ย ก็ไปคุยกับลูกศิษย์ของตนเองว่าพระธรรมกถึกนี่นะ ท่านเป็นอาบัติแล้วท่านยังไม่รู้ตัวเลยนะแล้วก็ไม่ยอมปรงอาบัติด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความเป็นผู้ไม่ฉลาดของพระธรรมกถึกเนี่ย ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยรู้ไหมนะ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกศิษย์ของพระวินัยธรฟังในเรื่องนี้แล้วว่า พระธรรมกถึกเนี่ยต้องอาบัติไม่รู้นะเพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของพระธรรมวินัยนะตัวเองก็ได้แต่แสดงธรรมสอนคนอื่นไปวันๆแต่ตัวเองถูกต้องโทษแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่ตัวเองที่จะรู้ว่าตัวเองนั้นต้องโทษ ว่าเป็นอาบัติเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของพระวินัยธรก็ไปพูดกันไปทั่วไปเข้าหูลูกน้องของพระธรรมกถึกนะพระธรรมกถึกก็บอกว่า พระวินัยธรนี่เป็นคนโกหกนะรู้ว่าเราเป็นอาบัติแล้วบอกว่าเราไม่เป็นอาบัติ แสดงว่าเป็นคนไม่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นลูกน้องของพระวินัยธรและพระธรรมกถึกก็ต่างทะเลาะเบาะแว้งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่พอนะก็ใส่ร้ายป้ายสีกันไปกันมาจน แตกความเป็นสงฆ์ จากกันโดยที่ไม่ร่วมสังฆกรรมเดียวกัน เรื่องนี้ก็เข้าถึงหูญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่าพระเนี่ยทะเลาะกัน เรื่องก็เข้าถึงหูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ส่งสารเข้าไปนะ ว่าขอให้พระภิกษุทั้งสองฝ่ายเนี่ยเลิกทะเลาะกันและเป็นผู้ที่มีความสามัคคีต่อกัน พระภิกษุนั้นก็ไม่เชื่อนะก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ไม่เลิกนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จไปในอารามโคสิตารามนั้น แล้วก็ไปเทศให้พระภิกษุฟังเรื่องของความสามัคคีมันดีอย่างไรเรื่องของความแตกสามัคคีนั้นมันไม่ดีอย่างไรเมื่อพระภิกษุทั้งสองฝ่ายฟังแล้วก็ยังไม่เชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เหมือนเดิม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง เขาเรียกว่าละ อาใจกับการปฏิบัติตนของพระภิกษุเหล่านั้นที่ทะเลาะเบาะแว้งกันพระองค์ก็เลยปลีกตัวออกไปอยู่ในป่านะเมื่อพระองค์ออกไปอยู่ในป่าแล้วเนี่ย ถามว่าพระองค์ไปอยู่ในป่าแล้วใครดูแลปฏิบัติพระองค์ล่ะในนิทานเล่าว่า มีช้างชื่อว่าปาริเรยกะเนี่ย เป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะเมื่อเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จเข้าไปอยู่ในป่าก็เห็นอาการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีอาการที่เลื่อมใสนะแล้วก็เป็นสัตว์ที่ฉลาดนะ เป็นผู้ที่เตรียมที่หลับที่นอนให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการใช้งวงปัดกวาดสถานที่ที่จะให้ ประทับอยู่หรือบรรทมด้วยนะในเวลาที่จะอาบน้ำ ก็เขาบอกว่าช้างนี่ฉลาดจริงๆนะก็คือสามารถที่จะเอางวงของตนเองเนี่ย ปั่นไฟให้เกิดขึ้นแล้วก็กลิ้งหินเข้ามาในกองไฟแล้วก็ใช้ก้อนหินใช้เท้าของตนเนี่ยผลักก้อนหินที่ร้อนลงไปในแอ่งน้ำเอางวงนี่จุ่มลงไปพอรู้ว่าน้ำอุ่นก็เข้าไปหาพระพุทธเจ้าว่าให้ส่งน้ำได้แล้วเพราะน้ำอุ่นนะ ในเรื่องของ ความฉลาดของช้างเนี่ยมีมากมายนะ สุดท้ายเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปอยู่ในป่านะ พระภิกษุเนี่ยญาติโยมรู้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปอยู่ในป่าแล้วเนี่ย พระภิกษุเหล่านี้ก็ยังไม่เลิกทะเลาะกันนะญาติโยมก็ลงโทษโดยการที่ไม่ใส่บาตรนะอาตมาจะเล่าโดยย่อกันแล้วกันนะเพราะว่าเวลาก็ มีพอสมควรนะ เมื่อลงโทษพระภิกษุที่ไม่ใส่บาตรแล้วพระภิกษุก็อดอยากกันไม่มีข้าวที่จะฉันญาติโยมก็เข้า ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทูลให้กลับแต่ว่ามันเป็นช่วงของการเข้าพรรษานะญาติโยมก็ยังทรมานพระภิกษุก็คือไม่พูดไม่กราบด้วยนะเมื่อออกพรรษาเสร็จแล้วในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้รับนิมนต์จากพระอานนท์ให้กลับที่วัดโคสิตาราม หลังจากที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสด็จกลับเข้าไป ในเมืองแล้วเนี่ยในวัดโคสิตารามแล้วเนี่ยพระภิกษุก็ เริ่มเกิดความ เห็นอกเห็นใจเข้าใจกันว่าการที่เราแตกสามัคคีกันนั้นจึงทำให้เรา อดและไม่มีอาหารที่จะบริโภคเพราะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไม่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเห็นไหมว่า แม้แต่พระสงฆ์ก็ถ้าเกิดความแตกความสามัคคีกันเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็จะเห็นเพราะฉะนั้น จึงเป็นเครื่องยืนยันให้เห็นว่า ในเรื่องของความสามัคคีนะถ้า มีอยู่ในหมู่ใดหมู่นั้นก็จะทำกิจกรรมกิจการงานอะไรต่างๆได้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าในกลุ่มหรือหมู่ใดเนี่ยไม่มีความสามัคคีหรือเกิดการแตกความสามัคคีในหมู่นั้นในกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะทำให้ กลุ่มนั้นหรือหน่วยงานนั้นๆ เป็นหน่วยงานที่ ไม่ประสบความสำเร็จในกิจการงานที่ มุ่งมั่นมุ่งหมายที่จะ ทำให้ดีต่อไปนะอย่างเรื่องที่อาตมาภาพได้ยกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะในเรื่องของความแตกสามัคคีของภิกษุชาวโกสัมพีก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธองค์ก็เดือดร้อนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็เดือดร้อนไปถึงแม้กระทั่งสัตว์ที่จะต้องดูแลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้นะอาตมาภาพก็จะขอฝากไว้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า ในเรื่องของการดำเนินชีวิต จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จหรือมีพลังที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จญาติโยมสาธุชนทั้งหลายควรจะนำหลักของความสามัคคีไปใช้ในการเรียนในการศึกษาของ ลูกหลานให้ลูกหลานของท่านเนี่ยมีความสามัคคีสมัครรักใคร่กันในเรื่องของการเรียนการสอนส่วนในตัวของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น พ่อแม่นั้นก็ให้นำหลักในเรื่องของความสามัคคีไปใช้ในการดำเนินชีวิตในเรื่องของการทำงานเป็นต้นให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของท่าน รายการในวันนี้หมดลงแล้วนะอาตมาภาพขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ชมรายการอยู่เย็นเป็นสุขจงมีแต่ความสุขกายสบายใจทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร ในเรื่องของความสามัคคีนะถ้า มีอยู่ในหมู่ใดหมู่นั้นก็จะทำกิจกรรมกิจการงานอะไรต่างๆได้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าในกลุ่มหรือหมู่ใดเนี่ยไม่มีความสามัคคีหรือเกิดการแตกความสามัคคีในหมู่นั้นในกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะทำให้ กลุ่มนั้นหรือหน่วยงานนั้นๆ เป็นหน่วยงานที่ ไม่ประสบความสำเร็จในกิจการงานที่ มุ่งมั่นมุ่งหมายที่จะ ทำให้ดีต่อไปนะอย่างเรื่องที่อาตมาภาพได้ยกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะในเรื่องของความแตกสามัคคีของภิกษุชาวโกสัมพีก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธองค์ก็เดือดร้อนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็เดือดร้อนไปถึงแม้กระทั่งสัตว์ที่จะต้องดูแลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น